ค่ะเอ่อเพิ่งจะไปลุยคัดโอลิมปิกมาเนาะแล้วก็มาที่นี่กันต่อเลยสภาพร่างกายนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเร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 าก็ต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างมาก <laughs> ในในในครั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะให้สภาพร่างกายมันฟื้นกลับมาได้อ่าอย่างรวดเร็วค่ะ ก็ต้องอ่าใช้วิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยเยอะเลยค่ะ
อืมเรื่องการปรับเวลาล่ะเพราะอยู่ยุโรปเนาะแล้วก็กลับมาที่นี่มีปัญหาอะไรบ้างไหม jet lag อะไรกันบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็มีปัญหานิดหน่อยแค่คืนสองคืนแรกค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วค่ะ
อืมหืมโอเคแล้วความพร้อมของทีมล่ะคะคือก็แทบไม่ได้เปลี่ยนเลยเนาะ
ใช่
อ่าอาจจะมีเจเจที่ไม่ไม่ได้อยู่ในชุดนี้แล้ว อ่า
ค่ะ เราก็ซ้อมด้วยกันตลอดนะคะ คือการมาครั้งเนี้ยมันก็คือ เรามันเหมือนกับเตรียมอ่ามันมันเหมือนกับแบบว่าเราอะเตรียมทีมกันมาทั้งปีแล้ว มันอ่าแล้วรายการเนี้ยค่ะ เป็นรายการสุดท้ายของปีแล้ว พวกเราก็ก็ต้องมาใส่สุดกับรายการนี้อีกรายการหนึ่งค่ะ
อืมฮึก่อนหน้านี้ในในเวทีชิงแชมป์เอเชียเราทำสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว กลับมาครั้งนี้ในเอเชียนเกมส์เนี่ยเอ่อชาติอื่นๆอาจจะไม่ได้ใช้ชุดผู้เล่นชุดเดิมนะคะ เรามองยังไงกับกับโจทย์ในความเอ่ออยากได้เหรียญทองจากเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ค่ะ
ก็มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่ความพยายามของเราค่ะ เพราะว่าเราก็บอกว่า เราก็บอกตลอดว่าเราก็ต้องโฟกัสทีมของเราเป็นหลัก เราก็ต้องใช้ความอ่าความเป็นทีมเวิร์คของเราสู้กับทุกๆทีมค่ะ
อืมนี้เมื่อกี้เห็นทีบิ๋มบอกว่าอาจจะต้องมีเรื่องการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาช่วยเรื่องสภาพร่างกายจากที่ประเมินแล้วอะค่ะทุกคนในทีมณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็จริงๆในเกมที่เราไป qualify นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะครับในเจ็ดแมตช์ก็ถือว่าสภาพร่างกายเรา drop ลงเยอะนะครับที่จริงเนี่ยเราต้องใช้เรื่องของการฟื้นฟูอย่างถึงที่สุดก็ต้องอาศัยในเรื่องของทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์กีฬานะครับทั้งเรื่องอาหารเองทั้งเรื่องของการพักผ่อนเองให้ดีนะครับเพื่อจะฟื้นสภาพกลับมาแข่งขันให้เร็วที่สุดครับ
อือหือ ข้อได้เปรียบเสียเปรียบกับการที่เรายึดผู้เล่นชุดหลักมาต่อเนื่องกันหลายทัวร์นาเมนต์นะคะ ตรงนี้อาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆในช่วงต้นนะครับต้องบอกตรงว่าความลงตัวของทีมเนี่ยมันยังไม่ลงตัวในเรื่องกระบวนการหรือในระบบต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะไปแข่งในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้ทีมให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นมีความแข็งแรงในเรื่องระบบที่สามารถสู้ระดับโลกได้เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่เราจับรวมกันในหลายทัวร์นาเมนต์เนี่ยเพื่อเราจะสร้างความแข็งแกร่งในเรื่องระบบพวกนี้เพื่อจะต่อกรกับทีมใหญ่ๆครับ
อ่าในคัดโอลิมปิกเราชนะมาสี่แมตช์รวดเนาะตรงนี้เนี่ยจะมันจะช่วยเรื่องของกำลังใจสภาพจิตใจของทีมได้บ้างไหมคะในการมาเอเชียนเกม
ที่จริงเรื่องสภาพจิตใจผมไม่ค่อยห่วงครับแต่ห่วงเรื่องของสภาพร่างกายมากกว่าเพราะว่าการที่เราไปเล่นใน qualify เนี่ยเราใช้เรื่องของร่างกายเยอะมากเลยนะครับก็จำเป็นต้องมาฟื้นแล้วก็มาปรับเรื่องระบบเนี่ยก็คงไม่ได้มากนะครับถ้าร่างกายดีผมว่าระบบดีมันจะไปได้ครับ
อืมการันตีหลายๆคนมองว่าอยากให้เราไปถึงเหรียญทองเพราะว่าชิงแชมป์เอเชียเราทำสำเร็จมาแล้วตรงนี้เป็นความกดดัน
ก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะเราเล่นกับทีมเจ้าบ้านด้วยนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วเขาจัดผู้เล่นเต็มสูบอยู่แล้วที่จะเล่นกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ว่ากันตามเป้าหมายเราก่อนทีละขั้นนะครับคงไม่ต้องไปหวังถึงเหรียญทองหรอกครับเอาทีละขั้นตอนไปทีละช่วงชื่อร่วงดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากสร้างความกดดันให้เด็กเพราะฉะนั้นให้เขาเล่นในแต่ละขั้นตอนในแต่ละแมตช์ให้ดี ก็พอใจแล้วครับ
ตอนนี้ใครมีอาการบาดเจ็บ
ไม่มีครับไม่มีใครบาดเจ็บก็คือมีแค่อาการล้านะครับผม
โค้ชคะเครื่องมือที่